ลุงสมพรใช้ชีวิตหลังเกษียณโดยไม่ต้องพึ่งลูกหลาน ยามเช้าบ้านสวนเงียบสงบ จนได้ยินเสียงใบไม้เสียดสีกัน ลมอ่อนๆ พัดผ่านต้นกล้วย ต้นพริก และแปลงผักที่มีหยดน้ำค้างเกาะอยู่เหมือนกระจกใสสะท้อนแสงอาทิตย์แรกของวัน ชายสูงวัยคนหนึ่งยืนมองภาพตรงหน้าอย่างเงียบๆ เขาคือลุงสมพร วัย 67 ปี ผู้ที่ใช้ชีวิตหลังเกษียณโดยไม่ต้องพึ่งลูกหลานแม้แต่นิดเดียว เช้านี้เหมือนทุกวัน เขาเปิดสมุดเล่มเก่า ดูตัวเลขรายรับรายจ่ายที่เขียนด้วยลายมือเรียบง่าย แล้วก็ยิ้มบางๆ ที่มุมปาก รอยยิ้มแบบคนที่รู้ว่า วันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง หลายปีก่อน ลุงสมพรไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีชีวิตแบบนี้ ตอนนั้นเขาเป็นพนักงานโรงงานธรรมดา เงินเดือนเฉียดหมื่นปลายๆ ไม่มีบำนาญ ไม่มีสวัสดิการอะไรเหมือนคนอื่น วันที่เกษียณ เพื่อนบางคนก็มาตบบ่าและบอกว่า เอ็งไม่มีลูกนะเว้ย แก่ตัวไปใครจะดูแล ลุงสมพร เกษียณแบบนี้ลำบากแน่ๆ แต่ลุงสมพรแค่ยิ้ม ไม่เถียง ไม่โต้แย้ง เพราะเขารู้ดีว่า ความหมายของชีวิตมันไม่ได้อยู่ที่เรามีใครคอยดูแล แต่อยู่ที่เราดูแลตัวเองได้แค่ไหนต่างหาก ทุกวันนี้เขาตื่นเช้ามารดน้ำผัก กินข้าวกับกับข้าวง่ายๆ จากสวน ขายพริก ขายผักบุ้งให้เพื่อนบ้าน เดินออกกำลังกายรอบไร่ แล้วใช้ชีวิตอย่างสงบ เรียบง่ายแต่มั่นคง หลายคนเห็นภาพลุงสมพรตอนนี้แล้วคิดว่า เขาคงโชคดี แต่ใครจะรู้ว่าเส้นทางมาถึงวันนี้ มันเริ่มจากความกลัว ความกังวล และคำถามหนึ่งที่วนอยู่ในหัวเขา ถ้าไม่มีลูกดูแล ฉันจะอยู่ยังไง คำตอบของคำถามนั้นอยู่ในเรื่องราวต่อจากนี้ เรื่องราวจริงของผู้ชายคนหนึ่ง ที่สร้างชีวิตหลังเกษียณขึ้นมาใหม่ด้วยสองมือ ทีละก้าว ทีละเมล็ดผัก ทีละวัน และเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณเชื่อว่า คนเรามีทางเลือกเสมอ หากกล้าลงมือเริ่มต้น 1. วันที่รู้ว่าต้องพึ่งตัวเองเท่านั้น วันที่เกษียณวันแรก ลุงสมพรตื่นขึ้นมาในห้องเช่าเล็กๆ ในตัวเมือง เสียงรถบนถนนดังห่างๆ เหมือนเตือนว่า ชีวิตที่เคยมีงานมีรายได้ประจำมันจบลงแล้วนะ เขานั่งนิ่งอยู่ริมเตียง มองซองเอกสารเงินเกษียณก้อนสุดท้ายที่วางอยู่ปลายเท้า ตัวเลขไม่มาก แค่พอประคองชีวิตไม่กี่เดือน ยายเดือนเดินออกมาจากครัวเล็กๆ ยื่นแก้วกาแฟให้ แล้วถามเบาๆ ด้วยสีหน้ากังวล พี่ เราจะอยู่กันยังไงต่อ ไม่มีลูกไม่มีบำนาญ พี่ไม่กลัวเหรอ ลุงสมพรยกแก้วขึ้นจิบก่อนถอนหายใจยาว กลัวสิเดือน แต่ถ้าเรากลัวแล้วไม่ทำอะไร ชีวิตมันก็ไม่ไปไหน เราคงต้องเริ่มคิดใหม่ทั้งหมดแล้วละ เขาหยิบสมุดจดเก่าๆ ที่เคยใช้ตอนทำงานออกมา เปิดหน้าเปล่าขึ้นแล้วเขียนประโยคแรกว่า จากนี้ต้องพึ่งตัวเองให้ได้ เขานั่งคิดอยู่นานก่อนจะเริ่มเขียนทีละข้อ ใช้ชีวิตให้เล็กที่สุด ประหยัดที่สุด หางานเล็กๆ ทำได้แม้อายุเยอะ ย้ายกลับบ้านนอก ถ้าต้องเริ่มใหม่ก็เริ่มที่ดิน ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ไม่ให้ตัวเองเป็นภาระใคร ยายเดือนนั่งอยู่ข้างๆ เขา มองลายมือที่สั่นเล็กๆ ของเขาและพูดด้วยรอยยิ้มบางๆ พี่เขียนเหมือนจะเริ่มทำงานใหม่เลยนะ ลุงหัวเราะเบาๆ ใช่ ชีวิตใหม่มันก็ต้องมีแผนเหมือนกัน เย็นวันนั้น ทั้งคู่เดินออกไปซื้อข้าวแกงหน้าปากซอย ระหว่างเดิน ลุงสมพรพูดขึ้นมาอย่างหนักแน่นว่า เดือน พี่ไม่อยากไปขอพึ่งหลานใคร ไม่อยากเป็นภาระใคร เราแก่แบบมีศักดิ์ศรีได้ ถ้าเราวางแผนดีๆ ยายเดือนหันมายิ้ม ถ้าพี่ไม่ท้อ เดือนก็ไม่ท้อ คืนนั้นลุงสมพรปิดไฟ นั่งมองสมุดจดแผนในความมืด และในใจเงียบๆ เขารู้เลยว่า นี่คือวันที่ชีวิตบอกเขาว่า ต้องพึ่งตัวเองเท่านั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางทั้งหมดต่อจากนี้
2. เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านสวน 1 ไร่ หลังจากนั่งคิดแผนชีวิตกันอยู่หลายวัน ลุงสมพรกับยายเดือนตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี กลับบ้านเกิดและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านสวน บ้านเก่าในต่างจังหวัดของลุงเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ มีที่ดินประมาณ 1 ไร่ ล้อมด้วยต้นมะพร้าว ต้นกล้วย และพื้นที่โล่งที่ปล่อยรกร้างมานานหลายปี วันที่ทั้งคู่เดินลงจากรถสองแถว ยายเดือนมองรอบๆ และพูดเบาๆ พี่ มันเงียบกว่าที่คิดนะ จะอยู่ไหวไหมเนี่ย ลุงสมพรหัวเราะเบาๆ ถ้าทุกวันมันได้ยินเสียงลมแทนเสียงรถ พี่ยอมเลยเดือน บ้านไม้ถูกกวาดถูทำความสะอาดใหม่ โต๊ะเก่าๆ ถูกซ่อม และมุมครัวก็ถูกตั้งเตาแก๊สใบเล็กไว้ให้ใช้งาน ลุงเริ่มเดินสำรวจสวนที่เต็มไปด้วยหญ้ารกสูงถึงเอว เขาใช้จอบตัวเก่าไถดินครั้งแรก หลังจากไม่ได้จับเครื่องมือหนักๆ มาหลายปี ไหล่ลุงสั่นนิดๆ จากความเหนื่อย แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความตั้งใจ ยายเดือนเดินเอาน้ำมาให้ พอเถอะพี่ เดี๋ยวหลังหยึด พรุ่งนี้ค่อยทำต่อก็ได้ ลุงสมพรเช็ดเหงื่อแล้วตอบว่า ค่อยๆทำไปแหละเดือน เมล็ดผักมันไม่เคยรีบโต เราก็ไม่ต้องรีบเหมือนกัน ทั้งคู่เริ่มปลูกผักง่ายๆก่อน คะน้า ผักบุ้ง พริก ตะไคร้ กล้วย มะนาว ทุกวันเช้าเย็นก็รดน้ำ ตัดหญ้า และเติมปุ๋ยอินทรีย์จากเศษใบไม้ในสวนเอง ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มมากมาย ไม่กี่สัปดาห์ผ่านไป แปลงผักเริ่มมีสีเขียวอ่อนแทงยอดขึ้นมา ดอกกล้วยโผล่พ้นกาบ และต้นพริกก็ออกดอกเล็กๆ เหมือนบอกว่า คุณมาถูกทางแล้วนะ วันหนึ่ง น้องน้ำผึ้งเพื่อนบ้านวัยทำงานที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ เดินผ่านมา เห็นสวนใหม่ก็ยิ้มกว้าง ลุง หนูไม่คิดเลยว่าลุงจะปลูกผักได้เยอะขนาดนี้ นี่ปลอดสารใช่ไหมคะ ลุงตอบด้วยความภูมิใจ ใช่ลูก ปลูกเอง กินเอง เหลือถึงขาย น้องน้ำผึ้งรีบพูดต่อ หนูขอซื้อพริกหน่อยได้ไหมคะ แม่หนูชอบกินเผ็ด นั่นเป็นครั้งแรกที่ลุงสมพรขายของจากสวนหลังเกษียณ เป็นเงินไม่มากแค่ไม่กี่สิบบาท แต่ลุงสมพรยิ้มกว้างเหมือนถูกลอตเตอรี่ เขาหันไปบอกยายเดือนว่า เห็นไหมเดือน ชีวิตเราเริ่มขยับแล้ว จากที่ดิน 1 ไร่นี้แหละ ในวันนั้นเองเขารู้สึกได้ว่าการกลับบ้านไม่ใช่การถอยหลัง แต่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มั่นคงกว่าเดิม ชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งลูกหลาน แต่พึ่งดิน พึ่งแรงของตัวเอง และพึ่งความตั้งใจในหัวใจสองดวงนี้ 3. ระบบชีวิตที่ช่วยประหยัดจนแทบไม่ต้องใช้เงิน หลังจากอยู่บ้านสวนได้ไม่ถึง 2 เดือน ลุงสมพรก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง เงินในบัญชีไม่ลดเร็วอย่างที่คิด แม้จะไม่มีรายได้ประจำ แต่ค่าใช้จ่ายกลับลดลงอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนเย็นวันหนึ่ง ลุงนั่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าวพร้อมสมุดบัญชีรายจ่าย ยายเดือนเดินมานั่งข้างๆ แล้วถามว่า พี่ ทำไมช่วงนี้เงินเราแทบไม่ออกเลยล่ะ ลุงยิ้มบางๆ พลิกสมุดให้ดู ตรงหน้าคือรายการที่เขียนด้วยปากกาดำ ค่าอาหารเท่ากับ 0 ค่าเดินทางเท่ากับ 0 ค่าออกไปข้างนอกเท่ากับ 0 ยายเดือนขมวดคิ้ว ศูนย์หมดเลย พี่เขียนผิดหรือเปล่า ลุงหัวเราะ ไม่ผิดหรอกเดือน เรากินผักในสวนทุกวัน ไข่ก็มีจากไก่สองตัวที่เลี้ยงเอาไว้ น้ำก็ใช้น้อย ไฟก็ไม่ค่อยได้เปิด แถมเราก็ไม่ได้ไปไหนด้วย ระบบชีวิตแบบพึ่งตัวเองค่อยๆ ก่อตัวขึ้นโดยที่ทั้งคู่ไม่ทันรู้ตัว 1. อาหาร ปลูกเองแทบทั้งหมด เช้าแต่ละวันมื้ออาหารเริ่มจากสวน คะน้า ผักบุ้ง พริก ตะไคร้ มะเขือ กล้วย ทุกอย่างสดจากดิน ต้นทุนแทบเป็นศูนย์ยายเดือนยิ้มเวลาตักแกงจืดผักกาดลงถ้วย อยู่แบบนี้แหละพี่ ทั้งสะอาดทั้งสบายใจ 2. น้ำ ไฟ ใช้อย่างรู้ค่าไม่ฟุ่มเฟือย บ้านสวนมีลมธรรมชาติ กลางวันไม่ต้องเปิดพัดลม กลางคืนอากาศเย็นจากต้นไม้รอบบ้านทำให้ทั้งคู่หลับสบาย ลุงมักพูดติดตลกว่า ใครว่าไม่มีแอร์แล้วอยู่ไม่ได้ ลองอยู่กับลมจากสวนก่อนสิ ค่าน้ำค่าไฟรวมกันบางเดือนยังไม่ถึง 300 บาท 3. สุขภาพ เดินวันละ 6,000 ถึง 8,000 ก้าว ลุงสมพรเดินดูแปลงผักทุกเช้าเย็น ไม่ใช่แค่รดน้ำ แต่คือการออกกำลังกายไปในตัว ลุงบอกยายเดือนว่า ถ้าพี่เดินทุกวัน พี่ก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยให้หมดเงินหรอก ผลคือทั้งคู่แข็งแรงขึ้น ไม่ค่อยป่วย ค่าใช้จ่ายด้านยาลดลงแทบเป็นศูนย์ 4. ซ่อมเอง ทำเอง ไม่ฝากใครทำ หลังคารั่วนิดหน่อยเหรอ ลุงก็ปีนขึ้นไปซ่อมเอง ขาสะพานไม้ผุเหรอ ก็เอาไม้เก่าในสวนมาตอกใหม่ น้องน้ำผึ้งที่มาช่วยซื้อผักบ่อยๆ ถึงกับพูดว่า ลุงนี่เก่งกว่าช่างหมู่บ้านอีกนะคะ ลุงหัวเราะ มันไม่ใช่เก่งหรอกลูก มันจำเป็นต้องรู้ไว้ จะได้ไม่ต้องเสียเงินจ้าง ผลลัพธ์ของระบบชีวิตแบบนี้ ค่าใช้จ่ายประจำเดือนของทั้งคู่เหลือไม่ถึง 4,000 บาท บางเดือนแค่ 2,500 ก็อยู่ได้แล้ว ในคืนหนึ่งยายเดือนพูดพร้อมยิ้มที่อบอุ่นว่า พี่เราไม่ได้รวย แต่เราไม่ลำบากเลยนะ ลุงสมพรพยักหน้าเบาๆ ใช่ เพราะเราพึ่งตัวเองได้มากขึ้นทุกวัน บ้านสวน 1 ไร่ กลายเป็นเครื่องจักรเล็กๆ ที่ทำให้ทั้งคู่อยู่ได้อย่างสงบ ไม่ต้องพึ่งลูกหลาน
รายได้เล็กๆ แต่มั่นคงที่ทำให้ไม่ต้องพึ่งลูก หลังจากใช้ชีวิตในบ้านสวนได้พักใหญ่ ลุงสมพรเริ่มสังเกตว่า รายจ่ายลดลงมากแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตมั่นคงจริง ๆ คือ ต้องมีรายได้เล็กๆ เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเล็ก แต่ต้องต่อเนื่อง วันหนึ่ง ขณะที่ลุงกำลังตัดพริกจากแปลงเพื่อทำพริกแห้ง น้องน้ำผึ้งเพื่อนบ้านวัยทำงาน เดินมาหยุดตรงรั้วแล้วร้องทัก ลุง วันนี้มีผักอะไรขายบ้างคะ แม่หนูติดใจพริกลุงมากเลย ลุงยิ้มกว้าง เอื้อมมือไปหยิบตะกร้าผักที่เพิ่งเก็บสดๆ มีคะน้ากับพริกจะน้ำผึ้ง เอาไปลองก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเงิน
น้องน้ำผึ้งส่ายหน้า ไม่ได้ค่ะลุง หนูต้องสนับสนุนลุงสิ ผักลุงสดกว่าตลาดอีก คำพูดนั้นทำให้ลุงสมพรยิ้มไม่หุบ มันไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือความรู้สึกว่า สิ่งที่ปลูกด้วยมือมีค่า 1. รายได้จากสวน กินเอง 70% ขาย 30% ผักที่เหลือจากการกินในบ้าน ลุงนำไปวางขายหน้ารั้วบ้าน ใส่ป้ายไม้เล็กๆ ผักสดบ้านสวน 20 บาท ไม่นาน ชาวบ้านในหมู่บ้านก็เริ่มแวะเวียนมาบ่อยขึ้น บางวันหมดตั้งแต่เที่ยง บางวันมีคนสั่งล่วงหน้า ยายเดือนกระซิบด้วยรอยยิ้ม เห็นไหมพี่ ผักเรานี่แหละคือบำนาญของเรา 2. รายได้เสริมจากการแปรรูปเล็กๆ ในครัวบ้าน เพื่อไม่ให้ผักเหลือเสีย ลุงเริ่มคิดหาวิธีเพิ่มมูลค่า เขานั่งทดลองทำพริกแห้ง กล้วยอบแห้ง และน้ำพริกบ้านสวน กลิ่นหอมของน้ำพริกทำให้บ้านทั้งหลังอบอุ่น น้องน้ำผึ้งมาเจอเข้าก็ร้องว่า ลุง อันนี้ขายได้แน่นอน ให้หนูช่วยลงเพจให้ไหม ลุงหัวเราะ เอาสิลูก พี่ทำไม่ค่อยเป็น หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ ออเดอร์เริ่มเข้ามาเรื่อยๆ บางวันได้ 200-300 บาท บางวันถ้าขายดีหน่อยก็ได้ถึง 500 บาท สำหรับคนเมืองอาจดูน้อย แต่สำหรับบ้านสวนที่ค่าใช้จ่ายแทบไม่มี นี่คือรายได้ที่มั่นคงและเพียงพอ 3. ระบบแบ่งรายได้ที่ทำให้เงินไม่ขาดมือ ทุกครั้งที่ได้เงินมา ลุงแบ่งเงินเป็น 3 ส่วนเสมอ 40% ใช้จ่าย 40% เก็บออม 20% ซื้อเมล็ดพันธุ์หรืออุปกรณ์เล็กๆ เพื่อให้สวนอยู่ได้ ยายเดือนมักพูดเวลาเห็นเงินเก็บเพิ่มขึ้น พี่ เราอาจไม่มีลูก แต่เราไม่ต้องขอเงินใครเลยนะ ลุงตอบช้าๆ ด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ใช่ เราอยู่ได้ด้วยมือเราเอง แบบนี้ก็มีศักดิ์ศรีที่สุดแล้ว ความหมายของรายได้เล็กๆ แต่มั่นคง มันไม่ใช่แค่ตัวเงิน แต่มันคือความรู้สึกว่า ชีวิตยังมีคุณค่า ทุกเมล็ดพริก ทุกต้นผัก ทุกขวดน้ำพริก ค่อยๆ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตสองตายาย รายได้ 100 เดียวในวันนี้ ค่อยๆ แปลงเป็นความอุ่นใจในทุกคืน บ้านสวน 1 ไร่ คือโรงงานเล็กๆ ที่ทำให้พวกเขาไม่ต้องพึ่งลูกหลานแม้แต่นิดเดียว ชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งลูกหลาน เพราะสร้างความหมายให้ตัวเอง เย็นวันหนึ่ง ลุงสมพรนั่งจิบชาช้าๆ ใต้ต้นมะพร้าว เสียงลมอ่อนพัดผ่านสวน กลิ่นดินหลังฝนตกยังอุ่นอยู่ในอากาศ แสงพระอาทิตย์กำลังลับขอบทุ่งนาช้าๆ เป็นช่วงเวลาที่ลุงชอบที่สุดของวัน ยายเดือนนั่งลงข้างๆ ยื่นถ้วยชาของตัวเองมาแตะเบาๆ วันนี้ขายผักได้ดีนะพี่ คนสั่งเยอะขึ้นทุกวันเลย ลุงยิ้มอ่อนๆ ดีแล้วเดือน อย่างน้อยก็มีเงินไว้ใช้บ้าง ไม่ต้องไปพึ่งใคร สักพัก น้องน้ำผึ้งเดินมาหยุดที่รั้ว เธอถือถุงผักที่เพิ่งซื้อไปเมื่อกลางวัน ลุง วันนี้แม่บอกให้มาขอบคุณอีกทีค่ะ แม่บอกว่าผักลุงสดมากแถมถูกกว่าตลาดอีก ลุงโบกมือ แค่ลูกๆชอบก็ดีใจแล้วล่ะ น้องน้ำผึ้งยืนมองลุงกับยายเดือนสักพัก ก่อนถามด้วยความสงสัยจริงๆ ลุงคะ อยู่กันสองคนแบบนี้ ไม่เหงาเหรอคะ ไม่มีลูกมาดูแลเวลาแก่ๆ หนูว่ามันเหงานะ คำถามนั้นทำให้ยายเดือนหันมามองหน้าลุง เหมือนอยากรู้คำตอบเหมือนกัน ลุงวางถ้วยชาลง หันไปมองสวนที่เขากับยายตกแต่งด้วยมือ แล้วตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่มั่นใจ ถ้าเราแก่แล้วต้องรอให้ใครมาดูแลมันก็เหงา แต่ถ้าตื่นมาแล้วรู้ว่าวันนี้เรายังดูแลตัวเองได้ ปลูกผักได้ หุงข้าวได้ ใช้ชีวิตได้ ก็ไม่เห็นต้องรอใครเลยลูก เขายิ้มบางๆ ยกแก้วชาขึ้นจิบ และพูดต่ออย่างช้าๆ ความหมายของชีวิตมันไม่ได้อยู่ที่มีลูกหรือไม่มีลูกหรอก มันอยู่ที่ว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าหรือเปล่า น้องน้ำผึ้งยืนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มกลับมาอย่างเข้าใจมากขึ้น ลุงพูดแบบนี้ หนูรู้สึกว่าอนาคตมันไม่น่ากลัวเท่าเดิมเลยค่ะ หลังจากน้องน้ำผึ้งกลับไป ยายเดือนหันมายิ้มกับลุง พี่พูดดีนะ ฟังแล้วสบายใจเลย ลุงจับมือยายเบาๆ เดือน เราสองคนอาจไม่มีลูก แต่เรามีชีวิตที่สร้างเองทุกวัน ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องเป็นภาระใคร แค่นี้ก็พอแล้ว ลมเย็นพัดผ่านสวน กลิ่นต้นกล้วย ต้นพริก และดินชื้นที่ทั้งคู่ดูแลทุกวันลอยเข้ามาในอากาศ ทำให้บรรยากาศอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ในแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันนั้น ทั้งลุงสมพรและยายเดือนรู้ดีว่า ชีวิตที่สร้างด้วยมือของตัวเอง เป็นชีวิตที่มั่นคงที่สุด และสงบที่สุด ต่อให้ไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้ๆ ก็ตาม
แสงสุดท้ายของวันค่อยๆ ละเลียดผ่านยอดไม้ ทอเป็นสีทองอ่อนทั่วทั้งสวน ลมพัดเบาๆ ทำให้ใบพริก ใบคะน้า ไหวตามจังหวะธรรมชาติ และลุงสมพรยืนอยู่ตรงกลางภาพนั้น ด้วยสีหน้าที่สงบที่สุด เขาเฝ้ามองสวน 1 ไร่ ที่เคยเป็นเพียงที่ดินรกร้าง แต่วันนี้กลายเป็นโลกใบเล็กๆ ที่เลี้ยงชีวิตสองตายายได้อย่างสมบูรณ์ ไม่มีเงินเดือน ไม่มีบำนาญ ไม่มีลูกหลานคอยส่งเงินให้ แต่มีระบบชีวิตที่สร้างเองด้วยสองมือ นี่ไม่ใช่ชีวิตที่หรูหรา แต่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ยายเดือนเดินมายืนข้างๆ มองท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนจากส้มเป็นม่วงอ่อน ก่อนพูดเบาๆ ด้วยน้ำเสียงอบอุ่น พี่ เราอยู่กันแบบนี้ก็ดีนะ สงบ เรียบง่าย แต่มีความสุขทุกวัน ลุงพยักหน้า ยกแก้วชาอุ่นๆ ขึ้นมาถือไว้ในมือ หันมาพูดอย่างช้าๆ เดือน ถ้าเรารู้จักพึ่งตัวเอง เราก็ไม่ต้องกลัวอนาคตเลย ไม่ต้องกลัวไม่มีใครดูแล เพราะเราดูแลตัวเองได้ คำพูดเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เหมือนสรุปเรื่องราวทั้งชีวิตของเขา เพราะความมั่นคงไม่ได้มาจากเงินจำนวนมาก แต่มาจากความสามารถในการยืนบนขาของตัวเอง เพราะศักดิ์ศรีไม่ได้มาจากการมีลูกหลานคอยส่งเงินให้ แต่มาจากการไม่เป็นภาระใคร เพราะความสุขไม่ได้มาจากสิ่งใหญ่โต แต่มาจากการตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกขอบคุณชีวิตตัวเองในทุกวัน และหากใครสักคนถามลุงสมพรว่า ชีวิตหลังเกษียณที่ไม่มีลูกหลาน อยู่ได้จริงไหม เขาจะยิ้มและตอบเหมือนเดิมว่า อยู่ได้สิ ถ้าเรากล้าสร้างความหมายให้ตัวเอง